สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็มีกิจกรรมคอลเลกชันหนาวฉ่ำมาเป็นไฮเปอร์บุ๊กค่ะทุกคน กิจกรรมนะคะก็มาตั้งแต่วันที่ 15 มีนาถึงวันที่ 28 มีนานะคะ
สุ่ม ID 9 บาท vs 99 บาท 9 บาทได้เกลือทุกคนไม่แนะนำเท่าไหร่ 99 บาทจะไม่มีเกลือ รอเติมของ มาดูกันจะได้ ID อะไร ได้ซองอัพเวล เข้าเกมมาแล้วมีของจริงๆ เวลตันพร้อมท่าทางด้วย เว็บ Nooker -Zone รับเติมเพชรระบบอัตโนมัติ ใช้เพียง UID และมีรหัส Free Fire ขายด้วยตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นแบบคุ้มๆ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องฝากกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอสัก 20 ไลค์พอ เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยค่ะทุกคนเป็นกิจกรรม ไฮเปอร์บุ๊ก เรามีแล้วนะคะทุกคนไฮเปอร์บุ๊กในส่วนของไฮเปอร์บุ๊กนะคะ เป็นตัวนี้นะคะทุกคน ไฮเปอร์บุ๊ก อะไรอะอ่านไม่ออก เนี่ยทุกคนเราอัพจน มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เหลืออันนี้อยากได้อันนี้นะคะ ทุกคนวันนี้ คือตอนนี้เราขาดไปอีกแค่ประมาณ101โทเค็นเท่านั้นนะคะ ในส่วนของ โทเค็นตัวนี้ โทเค็นตัวนี้ เราจะไปสุ่มกันนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะก็มีเหมือนจะมีกิจกรรมเติมเงินมานะคะ นี่นะคะทุกคน เติมเงินครบ1เพชรจะได้ไฮเปอร์บุ๊กไปเลยนะคะ นี่เป็นไฮเปอร์บุ๊กนะคะ แล้วก็ค่อยไปอัพ อีกทีนึงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มนะคะทุกคน 90 เพชรนะ ได้2กล่องอ่ะเรารับไปเลยนะคะทุกคน ได้มา3อัน แล้วก็อันนี้ ได้มา12อู้ได้มาเยอะนะเนี่ย เท่ากับเราขาดไปอีกนิดเดียวเองนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะ 90 เพชรนะคะ อันนี้ ขออนุญาตรับสักครู่หนึ่งนะคะ โอเค โอเค แล้วก็อันนี้เติม เอ้ย อันนี้ได้ เติมเงินสะสม โอเค ได้มาอีก200เพชรนะคะ ตอนนี้เรามี 1,506 เพชร เราจะไปดูกันว่าวันนี้เราจะหมดกี่เพชรนะคะทุกคน ก็ ท่าทางตัวนี้ใช้355โทเค็นนะคะในการแลก แล้วก็ปืนอันนี้ใช้315ซึ่งมันแพงนะคะทุกคน อันนี้คือมันสำหรับคนที่ไม่อยากข้ามขั้นไปอัพ เขาเรียกว่าอะไรอะอยากได้อันนั้นเลยนะคะทุกคน แต่ของเราเนี่ย มันอีกแค่นิดเดียวเองนะคะ ต้องไปดูด้วยนะคะทุกคนว่าอัพไปถึงหรือยังนะ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีไฮเปอร์บุ๊กนั่นเองนะคะ เราอยากได้ท่าเลยหรืออยากได้อันนี้เลยนะคะ คือข้ามขั้นไปเลยนั่นเอง โอเค1ครั้งนะคะ15เพชรแล้วก็10ครั้ง150เพชรนะคะทุกคน เราจะสุ่มไปก่อน ไม่แน่นะอาจจะออกท่าเลยหรือไม่ก็ โอเคได้มา14อันนะคะ หรือไม่ก็อาจจะได้อันนี้ก็ได้นะ ขอให้ออกสกายวิงเลย เราว่าน่าจะยากนะคะทุกคน เราว่าน่าจะยาก เดี๋ยวเราขอไปดูอีกรอบนึงนะคะว่ามันขาดไปอีกเท่าไหร่ ตอนนี้เรามี113เพราะฉะนั้นขาดไปอีกประมาณ58ป่ะคะให้57ประมาณนั้น นะคะทุกคน57โทเค็น57โอเคสุ่มต่อ ก็คือประมาณ100นั่นแหละ สวยได้มา10นะคะเมื่อกี้เอ้ยคุ้ม อีกนิดนึงก็น่าจะได้แล้วนะคะ ไม่มีแววว่าของดีจะออก98น่าจะอีก1ครั้งก็น่าจะได้แล้วนะคะ ไป อันนี้ออกเลยได้ปะ ไม่ออก ตอนนี้มี109นะคะทุกคนน่าจะพอแล้วปะ ดูก่อน หรือเปล่า นี่ไงเห็นปะทุกคนถ้าทุกคนต้องดูดีๆนะคะถ้าใครมีไฮเปอร์บุ๊กอยู่แล้วแล้วสุ่มไปถึงขั้นสมมติถึงขั้นเราแหละเราอยากได้เนี้ย ทุกคนต้องมาดูนะคะว่ามันขาดไปเท่าไหร่มันใช้แค่170เองนะ แต่ถ้าไปแลกตรงนู้น300กว่าเลยนะทุกคนต้องดูให้ดีนะคะทุกคน เราปลดบล็อกไปเลย ใช้170นะคะ เพราะว่าเราอัพมาถึงแล้วนะคะทุกคน โอเคเอ้ยสวยนะเนี่ย ลืมดู stack เลยแต่ว่าน่าจะดีแหละ อันนี้ โอเคเรามาลุ้นให้ได้กันนะคะ โอเคไม่น่าได้แล้วแหละ ขั้นต่อไปของเราก็คือ ตัวนี้นะคะ200เนี่ยดูดิแค่200เองทุกคนค่าทางนะคะแต่ถ้าเราไปสุ่มตรงนู้นนะ300กว่า แต่มันก็ต้องอัพแต่ละขั้นน่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือ ทำไมมันขึ้นจุดสีส้มๆคืออะไรอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้เราเหลือเพชร705พูดอะไร ตอนนี้เราเหลือเพชร756นะคะทุกคน ก็ปืนที่เราได้มา ตอนแรกเรามีเพชรเท่าไหร่อะ sniper นี่นะคะทุกคน damage 1นะคะ แล้วก็เจาะเกราะ2อุ้ยโหดนะเนี่ย โหดนะเนี่ย เวลาถือก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ โคตรจะเท่ โคตรจะเฟี้ยว แต่ว่าเราเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ปืนนี้ มันคือปืน AW ใช่ไหม ใช่ ใช่ AW ตอนแรกเรามี 1,506 เพชรปะคะ ประมาณนี้ ลบ 756 เราใช้เพชรไป 750 เพชรนะคะทุกคน 750 เพชรเราได้มานะ เพราะว่าตอนแรกเรามี ไอโทเค็นอะประมาณ เท่าไหร่วะ 70 ประมาณนั้นนะคะ ประมาณเกือบเกือบ70 แล้วเราต้องใช้อีกแค่ประมาณ 100 ก็เลยหมดแค่ 750 เพชรนะคะ ถ้าสมมติว่า คือตอนนี้เราสุ่มไปนะ 750 เพชรเราได้มาทั้งหมด 100 โทเค็น ถ้าเราอยากได้ ต้องรีนะคะ สมมติว่าทุกคนเนี่ยไม่มีไฮเปอร์บุ๊กแล้วก็ไม่เคยอัพมาก่อน แล้วอยากได้แค่ชิ้นเดียว แล้วอยากได้ท่าทางตัวนี้ เราขอคำนวณก่อน ก็น่าจะสักประมาณ 2,000 กว่าๆนะคะ ประมาณนี้แหละ น่าจะ 2,000 กว่าเพชรนะคะ ก็คือได้ท่านี้ไปเลยนะ 2,000 กว่าเพชรนะ 2,300 2,500 นะคะ ไม่น่าจะเกินนี้นะคะ ส่วนอันเนี้ยเท่ แต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อน อันนี้น่าจะ ไม่ถึง 2,000 เพชรนะคะ อาตีให้ 2,000 เพชร อันนี้ 2,500 2,600 โอเค ประมาณนี้ ประมาณให้นะคะ ทุกคนอาจจะหมดน้อยหรือหมดมากกว่านี้ก็แล้วแต่คนเลยนะ เพราะบางคนอาจจะออกก่อนนะคะ บางคนโทเค็นออกเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ ปิ้ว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  ปิ้ว